สวัสดีครับผมซีช่องซีแอนนี่จะทำ คลิปเกี่ยวกับ สรุปอาวุธและก็พลังของบุดด้านะครับนักสู้ฝั่งมนุษย์รอบที่6นั่นเองนะครับว่าบุดด้าเนี่ย นะครับสู้นะครับไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้จบศึกรอบที่6นะครับสำหรับมังงะตอนนี้ก็คือญี่ปุ่นไปตอนที่53นั่นเองนะครับผมก็ ถึงรอบที่6อันนี้คือจบแล้วนี่เองนะครับ ก็ จะมาพูดคลิปนี้นะก็จะมาพูดเกี่ยวกับอาวุธแล้วก็พลังของบุดด้านะครับในเรื่องนี้นั่นเองนะครับในมหาศึกคนชนเทพนะครับ ก็ผมขอบอกกันแล้วกันว่าบุดด้าใน พุทธประวัติจริงๆคือเทพโคตรๆนะแต่ว่าในเรื่องนี้โดน nerf มันหนักมากๆนะครับแต่ผมว่า ท่านก็ยังเก่งแล้วก็ เป็นเทพองค์ที่ผมว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับในที่สู้มาทั้งหมดนะโอเคงั้นเราไป รับชมนะครับ อาวุธแล้วก็พลังของบุดด้าเลยนะครับผมก็ บุดด้านะครับมีพลังในการ เรียกได้ว่าการหยั่งรู้อนาคตนั่นเองโดยใช้เนตรนะครับที่เป็นลายดอกบัวนะครับซึ่งเป็น ดอกซึ่งเป็นแบบดอกไม้สำคัญในพระพุทธศาสนานะเป็นที่ผมบอกว่าเป็นดอกบัวสีเหล่านั่นเองนะครับใต้โคตมนะครับใต้น้ำนะครับปิ่มน้ำแล้วก็เหนือน้ำนั่นเองนะครับเป็นการ บอกว่า มนุษย์เนี่ยนะครับถ้าทำไม่ดีนะครับหรือยังไม่ยอมผุดขึ้นมาเหมือนบัวนะครับ ไม่ยอมยังจมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆหรือสิ่งชั่วร้ายนะก็ยังเป็นบัวใต้โคตมนะครับมีบัวใต้น้ำนะถึงจะลุกขึ้นมานะครับแต่ก็นะครับแต่มันก็ยังจิตใจที่ด้านเยอะมากจิตใจที่แบบ อีกด้านหนึ่งที่มันมีความ อิจฉาริษยาหรือความชั่วเยอะกว่าทำให้ไม่ยอมขึ้นมาปิ่มน้ำสักทีนะครับบัวปิ่มน้ำคือผู้ที่จะ กำลังจะบรรลุแล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะยังไม่สุดนะครับต้องทำความดีแล้วก็ แบบใช้ใจด้านที่ดีนะครับในการทำให้บรรลุพ้นน้ำแล้วก็บัวพ้นน้ำคือผู้ที่บรรลุทุกสิ่งทุกอย่างที่ผู้ที่มีทำความดีนะครับผมบริจาคทานหรืออะไรต่างๆนั่นเองนะครับนี่คือ ข้อค่าของบัวสีเหล่านะครับก็เป็นรูปดอกบัวนะครับตรงเนตรของบุดด้านะครับเป็นอาวุธบุดด้าเนี่ยก็คือ อาวุธนี้ก็คือใช้ในการมองเห็นอนาคตได้นะครับซึ่งมันไม่ใช่มองเห็นอนาคตแบบเห็นแบบ future ระยะแบบเป็นชาติอะไรอย่างงี้ไม่มองเห็นได้แค่ช่วงเวลาหนึ่งนะในระยะสั้นๆในอนาคตนะครับ แต่มันไม่ได้มองแบบมองแล้วรู้เลยนะครับมันคือการมองเห็นวิญญาณไปก่อนตัวนั่นเองนะครับก็คือ คนเราเนี่ยจะมีกายหยาบแล้วก็ใจหยาบนะครับกายหยาบเนี่ย ก็คือเป็นร่างกายของเราใจนะครับหรือมโนเนี่ยก็คือ หรือวิญญาณเนี่ยก็คือจะไปก่อนตัวเราสมมุติว่า ผมนะครับจะไป ดื่มน้ำนะครับวิญญาณเรานะครับก็แบบเดินไปหยิบแก้วน้ำดื่มแต่ตัวเราก็จะเดินตามนะครับ ตามที่วิญญาณในใจของเราหรือมโนสั่งพอใจสั่งปุ๊บแล้วก็จะเดินไปที่วิญญาณเดินตามวิญญาณไปดื่มน้ำอันนั้นคือกายหยาบแต่ไอ้บุดด้าเนี่ยสามารถมองเห็นวิญญาณที่ไปดื่มน้ำก่อนตัวเราจะเดินได้นั่นเองทำให้บุดด้าสามารถหลบการโจมตีได้หรือการอ่านเกมออกนั่นเองครับในการสู้กับเซโรฟุกุเนี่ยก็ เซอร์ฟุกุเนี่ยค่อนข้างแบบ อิจฉาเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างแบบบุดด้ามันโกงนี่หว่ามันก็ไม่มีกฎนั่นเองนะนี่คือพลังนะครับคร่าวๆของเนติก็คือพลังเนี้ยเป็นพลังที่ได้จากการที่พุทธะตรัสรู้นะครับในเรื่องราวนะครับเป็น ประวัตินะครับพุทธประวัติในเรื่องคนชนเทพนั่นเองก็ ผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับก็คือของคร่าวๆแล้วกันพุทธะเนี่ย ก็คือได้ตรัสรู้นะครับแล้วก็ได้รับพลังนี้มานั่นเองนะให้รู้อนาคตเห็นวิญญาณก่อนกายหยาบนั่นเองนะครับโอเคนี่คือพลังติดตัวของบุดด้าโอเคครับต่อไปนะครับก็คืออาวุธของบุดด้านะครับหรือสัตตาเทพนะครับสัตตาเทพของบุดด้านะครับคือกงล้อภาวนาหรือกงล้อมนตรานั่นเองนะครับก็จะเรียกไงก็ได้นะครับคล้ายๆกับกงล้อแล้วก็ มีสามารถไล่เวทมนต์หรือแบบไล่คาถาอะไรอย่างนี้ได้นะแล้วก็เป็นกงล้อสีเหลืองๆนะครับแล้วก็มีปลายแหลมนิดนึงนะครับแล้วก็ ที่เหลือจะเป็นด้ามจับเป็นไม้ธรรมดาเลยนะ อาวุธที่ค่อนข้างเก่งนะครับแล้วก็อาวุธที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็อึดมากๆนะ แล้วก็อาวุธของมันนะครับมีพลังในการ ที่สามารถยืมพลังจากพระแม่กวนอิมได้นั่นเองนะครับหรือพระโพธิสัตว์ของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับก็มุด้าเนี่ยสามารถไล่เวทมนต์นะครับหรือแบบคาถาอักขระอะไรต่างๆนะครับแล้วก็สามารถไอ้กงล้อเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงนะครับอาวุธได้ตามอารมณ์นะบุดด้ามันสามารถเลือกได้แต่มีหน้าที่ที่สามารถไล่เวทมนต์เพื่อใช้กงล้อภาวนาได้นั่นเองแต่มันสามารถเลือกว่าจะเป็นอาวุธอะไรได้ ไม่ใช่แบบคู่ต่อสู้โจมตีมา เลือกให้กลายเป็นโล่กลายเป็นโล่เลยมันอยู่ที่อารมณ์ของบุดด้าถ้าอารมณ์โกรธอารมณ์เกลียดอารมณ์หัวร้อนอารมณ์ดีใจเศร้าใจหรือคิดถึงอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนแปลงตามรูปร่างนะครับก็จะมีทั้งหมด6ภพภูมินั่นเองนะครับก็ จะเป็นตามกวนอิมนะ6ภพภูมินะครับงั้นเราไปทำความรู้จักกับอาวุธของบุดด้าดีกว่านะครับก็กวนอิม6ภพภูมินะครับเรามาเริ่มที่ภพภูมิแรกนะครับก็คือ ภพภูมิมนุษย์นั่นเองนะครับหรือมนุษยภูมินั่นเองนะครับก็เป็นภพภูมิที่1นะ เป็นภพภูมิที่ถูกดูแลจาก พระจุนทีอวโลกิตีศวรนะครับหรือชื่อในภาษาญี่ปุ่นก็คือจุนเทคันนนนะครับผม จุนเทคันนนนะ เป็นพระโพธิสัตว์ในศาสนาพุทธมหายานนะครับผม ในภพภูมินี้นะครับเป็นที่อยู่ของ มนุษย์นั่นเองนะครับซึ่ง ภพภูมิมนุษย์เนี่ยก็ได้อาวุธของภพภูมิมนุษย์ก็คือเป็นคล้ายกับมีดเป็นดาบสั้นนะครับเป็นกิจนั่นเองนะที่ใช้ในการ ตัด คลื่นอะไรล่ะ คลื่นดาบคลื่นคมดาบของโซฟุกุนั่นเองนะครับเราใช้ปรากฏอาวุธนี้ปรากฏตัวในตอนที่48นั่นเองในมหาศึกคนชนเทพนะครับฉบับไทยก็ยังไม่มานะแต่ว่าจะแบบที่แปลไทยอ่ะคือในญี่ปุ่นมาแล้วก็มีก็ในช่องผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะถึงตอนนี้53นะมหาศึกคนชนเทพก็ใครยังไม่รับชมไปรับชมได้นะครับผมโอเค นะครับภพภูมิที่2นะครับนั่นก็คือภพภูมิเทวดานั่นเองนะครับซึ่งภพภูมิเทวดานะครับก็ คือเทวดาแหละนะครับผมก็คือเป็นภพภูมินะครับ ที่ถูกดูแลโดยพระจินดามณีจักรวโลกิเตศวรนะครับหรือ ชื่อในญี่ปุ่นเนียวอิริคันนนนั่นเองนะครับเป็นพระโพธิสัตว์นะครับแล้วก็เป็นพระอวโลกิเตศวรปางทรงจักรแก้วจินดามณีนั่นเองนะครับก็ พระภูมินี้เป็นพระภูมิที่อยู่ของเทวดาหรือสวรรค์นั่นเองนะครับผมก็เป็นอาวุธก็คือเป็นคล้ายๆกับง้าวของลิโป้นั่นเองนะครับใช้ในการสวนกลับกับ กระบอกสามท่อนของเซโรกุนั่นเองนะครับโอเคนะครับต่อไปเป็นภพภูมิที่3นะครับผมก็ นั่นก็คือ ภพภูมิ สัตติรัจฉานนั่นเองนะครับหรือดีรัจฉานภูมินะครับเป็นภพภูมิที่ถูกดูแลจาก พระหยะ คลีวะอวโลกิเตศวรนั่นเองนะครับชื่อในภาษาญี่ปุ่น บาโบทันนนบาโทคันนนนั่นเองนะครับเป็นพระอวโลกิเตศวรที่มีหัวเป็นม้าประจำอยู่ในภพภูมินี้เป็นภพภูมิของสัตว์ต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งภพภูมินี้นะครับก็ได้เป็นภพภูมินะครับที่ได้เป็นอาวุธนั่นก็คือกระบองแห่งนิพพานนั่นเองนะครับผมก็เป็นภพภูมิที่3ที่กระบองนิพพานก็ได้มาฟาดเซโรกุนะจนเลือดอาบนะตรงลำตัวนั่นเองนะครับหรือตรงหน้าอกเลยนั่นเองนะครับก็ เป็นภพภูมิที่ค่อนข้างเท่นะเป็นกระบองใหญ่เป็นสากกระเบือเลยแหละแล้วก็มี ปลายอะไรนะ กงล้อภาวนาที่เป็นเรื่องเดิมของสีเหลืองนะครับอยู่เป็นด้ามให้จับนั่นเองนะครับต่อไปเป็นภพภูมิที่4นะครับผมหรือ อสุรกายภูมินะครับภพภูมิที่4นะ อสุรกายภูมิเป็นภพภูมิที่ถูกดูแลนะครับโดย พระเอกาสมุขอวโลกิเตศวรนะครับหรือชื่อในภาษาญี่ปุ่นก็คือจุอิจิเมนคันนนนะครับเป็นพระอวโลกิเตศวรปางที่11นะปางที่มี11ใบหน้านะครับผม ภพภูมินี้เป็นที่อยู่ของพวกอสูรนะครับผมก็ เป็นภพภูมินะที่เป็นโล่อหิงสาหรือโล่แห่งความ ไม่เบียดเบียนนั่นเองนะครับเป็นภพภูมิที่ ปรากฏเป็นอาวุธชิ้นแรกของพุทธานะครับในกงล้อภาวนาทั้ง6นะครับก็ เป็นโล่ขนาดใหญ่นะที่ใช้ป้องกันขวานที่เซโรกุแบ่งออกเป็น7แฉกในโจมตี7ครั้งนั่นเองนะก็ป้องกันได้อย่าง easy นะครับ เป็นโล่ที่ป้องกันได้สบายสบายมากแต่ว่าก็แตกนะไปตอนที่สู้กับพญามารนั่นเองที่พญามารใช้สว่านใช้อะไรนะใช้ มันเรียกว่าอะไรล่ะ ไอเนี่ย ที่มันเป็นคล้ายๆกับสว่านนะใช้สว่านทะลวงสวรรค์นะครับเจาะโล่จนแตกนะเป็นรูเลยนั่นเองนะครับก็ไม่รู้จะพังหรือเปล่าผมว่าก็ไม่น่าจะพังแหละเพราะกงล้อภาวนานะครับได้แตกไปแล้วนะครับก็ได้ในตอนที่52นะครับ หรือ53นี่จะไม่ผิดนะก็ไปย้อนดูกันเองนะครับนะ โอเคนะครับก็เป็นภพภูมิต่อไปเป็นภพภูมิที่5ภพภูมิที่จะเป็นภพภูมิเกือบจุดสุดท้ายนะครับภพภูมิที่5นะครับก็คือ ภพภูมินะแห่งเปรตนั่นเองนะครับผม หรือเปติวิสยภูมินั่นเองนะครับเป็นภพภูมิที่ถูกดูแลโดยพระสหัส พุทธสหัส เนตระอวโลกิเตโสนั่นเองนะครับหรือชื่อในภาษาญี่ปุ่นก็คือ เซนจูคานนนะครับเป็นภพภูมิ ที่เป็นพระอวโลกิเตศวรปางพันมือนะครับ เป็นพระภูมินี้เป็นพระภูมิที่อยู่ของพวกเปรตนั่นเองนะครับก็ เป็นอาวุธนะครับคืออาวุธของพระภูมิเปรตเนี่ย จริงนะครับมันกำลังจะปรากฏแล้วนะแต่ว่า ในตอนที่51นะครับกำลังจะปรากฏแล้วแต่ว่า ความโกรธของบุดด้านะทำให้เปลี่ยนจากพระภูมิเปรตกลายเป็นพระภูมินรกภูมินะทำไมเรายังไม่เห็นพระภูมิเปรตว่าพระภูมิเปรตจะเป็นยังไงก็ผมว่าไม่น่าจะปรากฏแล้วแหละนะหรือถ้าจะปรากฏก็น่าจะปรากฏเป็น spin-off หรือ flashback หรือเป็นตัวหรือเป็นประวัติแยกเหมือนภาคนิโปก็อาจจะมีก็ได้นะเพราะบุดด้าเนี่ยมีอะไรที่เล่าเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น ลูกเมียของบุดด้าหรือจะเป็นกษัตริย์อื่นๆนะครับในแคว้นอื่นนะครับแล้วเกี่ยวกับพญามารในโลกความจริงด้วยนั่นเองก็อาจจะมี spin-off เกี่ยวกับ การโชว์อาวุธพระภูมิเปรตนี้ก็ได้นะครับต่อไปเป็นพระภูมิท้ายนะครับผมก็คือเป็นนรกภูมินั่นเองนะครับซึ่งนรกภูมินะครับเป็น ภพภูมิที่ถูกดูแลโดยพระอารยวโลกิเตศวรนั่นเองนะครับหรือชื่อในภาษาญี่ปุ่นก็คือโซคานนนั่นเองนะครับเป็น พระอวโลกิเตศวรนะครับปางประเสริฐที่สุดในรากฐานของปางอื่นๆแล้วนั่นเองนะครับในภพภูมินี้นะครับเป็นที่อยู่ของพญายมราชแล้วก็พวกวิญญาณที่กำลังชดใช้บาปหรือพวกพญามารพวกนี้หรือสิ่งสัตว์ที่อยู่ในนรกนั่นเองนะครับภพภูมินี้ก็ได้กลายนะครับเป็นคล้ายๆกับเคียวรูปร่างที่เป็นหัวสิงโตแล้วก็ มีขนาดที่ใหญ่มากๆนะครับแล้วก็โจมตีได้รวดเร็วและแรงมากนะครับแบบเคียวนี้นะครับก็ได้ปรากฏตอนที่51แล้วก็52นะครับนั่นเองในมหาศึกคนเทพนะครับเป็นพระภูมิที่ได้จากความโกรธของบุดด้านะครับเป็นอาวุธที่บุดด้าไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยซ้ำนะครับผมเป็นพระภูมิที่ได้จากจิตใจสำนึกของบุดด้าที่โกรธแค้นและไม่อยากให้เซโรฟุกุตายนั่นเองนะครับที่โกรธมากๆที่พญามารนะครับได้กลืนกินเซโรฟุกุเข้าไปนั่นเองก็รับพระภูมิรับ อาวุธนะครับของบุดด้านะครับกงล้อมนตราหรือกงล้อภาวนานะครับทั้ง6ภพภูมิรวมถึงอาวุธน้ำเนตรอย่างรู้อนาคตของบุดด้าก็จบลงให้นะครับผมอาวุธของบุดด้าเนี่ยนี่บุดด้าก็ตัวละครที่เก่งอาวุธเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นกงล้อภาวนาทั้ง6ภพภูมิไม่ว่าจะเป็นเนตรหนังรู้อนาคตร่างกายที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็รวมถึงอาวุธอีกอย่างหนึ่งนะครับใน ตอนล่าสุดในตอนนี้53แล้วก็52นั่นเองก็คือตอนอาวุธดาบ7เขี้ยวนั่นเองนะครับซึ่งเป็นดาบนะครับที่ ได้จากการโวลุนนะครับของเทพกับเทพนะเป็นการโวลุนของเซโรฟุกุนะเจ็ดเทพเจ้าโชคลาภแล้วก็บุดด้านะจนเกิดเป็นดาบเจ็ดเทพไม่ดาบเจ็ดเขี้ยวดาบเจ็ดเทพอะไรดาบเจ็ดเขี้ยวนะครับก็คือจะมีตัวเลข7อันนะฮะแล้วก็มีเซโรฟุกุเป็นด้ามหรือเป็นการกลางหรือนี่เป็นนิพพานเป็นศูนย์นั่นเองนะครับแล้วก็ได้แบ่งออกเป็น7แฉกหรือคือ7เทพเจ้าโชคลาภนั่นเองแล้วก็รวมติดคู่กับ บุดด้าจนกลายเป็นกงล้อภาวนาใหม่นั่นเองนะครับก็อาวุธนี้ก็เป็นอาวุธที่แข็งแกร่งและเร็วแล้วก็แรงมากๆนะแล้วก็สามารถต่อต้านกับพญามารได้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ spoil กันว่า อาวุธนี้สามารถเผด็จศึกพญามารได้หรือเปล่าก็ไปรับชมคลิปที่ผมเคยทำมาแบบมหาศึกคนเทพตอนที่52 53บุดด้าเผด็จศึกนั่นเองนะครับก็สามารถไปรับชมได้นะครับผมก็ถ้าทำคลิปไปแล้วนะถ้ารายละเอียดผิดพลาดประการใดจากคลิปนี้หรือคลิป ต่างๆในช่องผมก็ขออภัยไปอย่างสูงกับคลิปนี้ครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ